สวัสดีครับทุกคน เราก็อยู่ในเกม <laughs> Roblox นะ ใน map ที่ชื่อว่า Noob Simulator ดูเสียงเพลงหน่อยเป็นอะไรกัน เฮ้ย ดูก็ดี ก็เป็นจำลอง noob แบบต่างๆนะ ก็จะมีเนี่ย noob อ้วน ใครตดเนี่ย ปิดเสียงก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ปิดเสียงก่อน โอเค ก็ได้แล้ว นี่อะไร โอ้ยโอ้ย ยิงได้ไหม ปืนนะ มีด เฮ้ย ทำได้ แต่มันไม่ตายอ่ะ เอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เนี่ย ปืนครับ ยิงได้ไหม อุ้ย เสียงนี่แบบ อันเนี้ย ตายไหม เอาไม่ตาย เอาตายก็ตาย อันเนี้ย อ๋อ เฮ้ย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  noob มาจากไหนอ่ะ ฮะ อ๋อ เรามีสัตว์เลี้ยงเป็น noob ใช่ไหม นี่อะไร noob อยากกินแซนด์วิช อันเนี้ย noob กล้ามโตครับ นี่ไง noob กล้ามโต เห็นไหม noob กล้ามโต แล้วเนี่ย ตัวอะไร แดนนี่ อันนี้อะไร ปืน ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้เหรอ ยิงยังไงเนี่ย ไม่ได้ อันเนี้ย อ๋อ noob แบบ thinking แบบนั่งคิดอยู่ อันนี้อะไร เลมอนเนด น้ำมะนาว เฮ้ย ขาย ซื้อได้ไหม ยิงนะ ไม่มันเป็นไรเลยยิง อันเนี้ย กินไป คืออะไร โดริโต้เหรอ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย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  อะไรกัน ว้ายเดี๋ยวสิ โอเคครับ กว่าจะไป คือถ้าเรากินโดริโต้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นนะ โอเค อันนี้ก็เป็นไม้คทาแน่ อันนี้อะไร เนมนูบ อาชีพ ไดเอท เนี่ย noob อ้วนครับ เฮ้ย คล้ายๆนั่นเลยอ่ะ ไอตัวนั้นจากหนังการ์ตูนอ่ะ ที่อะไรแล้ว วีแบ็กหรือเปล่า ใช่ใช่ วีแบ็กแล้วแหละ น่าใช่ วีแบ็ก อันเนี้ย noob คอหลุด นี่ noob แก่ไหม noob แบบเก๋ๆ เออ เอาแขนหาย เอา อันเนี้ย noob ตีลังกา เอ้ย แล้วหัวไปอยู่ด้านนู้น แล้วทำไมหัวไปอยู่ด้าน เอ้า ไม่มีตาด้วย นี่ครับ เรามาเจอ King of Noob นะ นี่คือราชาของ noob ทั้งหลาย King of Noob นี่อะไรอ่ะตายอ่ะเพื่อนมาฆ่าเพื่อนได้ไหม มีแล้วกัน เพื่อนตายไหม เพื่อนไม่ตายอะ แล้วมาไหว้ทำไมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยเพื่อนแทงเราเหรอ เฮ้ยเอ้า เฮ้ย นูเป็นฆ่าเรา เฮ้ยฆ่าเราได้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย ประมาณที่นี้ดีกว่า แมคโดนัลล์ครับ ก็มี noob นะโอ้ย noob มาดี noob ต่อยได้ไหม เฮ้ย กินข้าวดีๆนี่ไงตายแล้วเถอะ นายมาฆ่าเรา อันนี้มันประกวดอะประกวดความตายว่าใครตายที่สุดใช่ไหม เฮ้ย มี noob เฮ้ย ตายเลย ตาย โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรสักอย่างแบบคล้ายๆปล่อยพลังเนี่ยทำมือปล่อยพลัง โอเคแล้วเนี่ยเกส เพื่อนเหรอ Roblox คว้างได้ไหม เอามันทุบเฉย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดี เกเราละ ตีได้ด้วยเฮ้ยขับรถเอ้ยเพื่อนนั่งด้วยโอ้ อย่างนั้นเฉย โอเคครับวันนี้เราก็จบกันนะ โอ้ยเอาวิ่งอยู่ดีก็วิ่งได้โอเคครับวันนี้เราก็อยู่ใน จบกันแล้วนะไม่ใช่อยู่ในวันนี้เราก็จบกันแล้วนะในแมปที่ชื่อว่า Noob Simulator นะครับ ก็เป็นนกหลายตัวเลย เนี่ยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ Subscribe ด้วยแล้วเจอกัน